ฮัลโหล ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะ อยู่กับผมในรายการ RapTum Gamer เช่นเคย โอ้เย่นะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างรถกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างรถแต่งนั่นเองนะฮะ จะเป็นรถแต่งยังไงก็ติดตามกันดูเลยนะฮะ โอเคไปเราไปเริ่มหาที่สร้างกันก่อนเลยนะฮะ ก็อยู่กับใน Texture Pack นะฮะ วันนี้เอา Texture Pack มานะครับผม อ่า นะฮะ โอเคไปนะฮะ เรารีบไปกันนะครับผม อ่า นะฮะก็อย่าลืมไปติดตามที่ Facebook ส่วนตัวด้วยนี่เลยนะที่ขึ้นอยู่นะครับอ่ะ นี่นะครับนี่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 นะครับนี่นะฮะรถสปอร์ตแบบแต่งนั่นเองนะฮะ นี่เป็นไงมีมีโปงมีปีกข้างหลังด้วยนะฮะมีสปอยเลอร์นะฮะสปอยเลอร์นั่นเองนะครับ เป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวดูมีท่อด้วยนะฮะมันจะแบบมองแบบเหมือนท่อด้วยนะครับผมอ่านะฮะ โหลดต่ำด้วยนะฮะโหลดต่ำด้วยนะครับ อ่านะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถแต่งนั่นเองนะฮะมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวขอเอา texture pack ออกก่อนนะครับ อ่า เอาออกดิโอเคนะครับ อ่านะครับต่อมานะครับคุณผู้ชมนะครับก็ต้องเตรียมอุปกรณ์แบบนี้เลยนี่นะครับเตรียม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 กันให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่านะฮะต่อมานะครับก็ทำการวางบล็อกนี้เลยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้พอดีผมทำผิดนะฮะก็ มันต้องไอ้ตรงนี้มันต้องขยับไปอีกหน่อยนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ขยับ อ่ะก็ทำการวางล้อเลยนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่านะครับเว้นไว้ประมาณหนึ่งบล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็ยาวออกไปนะครับประมาณ สี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะนะพอเว้นไว้สี่บล็อกใช่ไหมแล้วคุณผู้ชมนะครับก็ทำการวางบล็อกที่ห้าเลยนี่นะครับแบบนี้เลยนะฮะเว้นเอาไว้สี่บล็อกนั่นเองนะครับแบบนี้อ่านะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการวางบันไดแบบนี้ไปเลยชึบชึบอ่านะ สามสามอันนะครับผมวางแบบนี้ไป ต่อมานะครับเราก็ทำการวางบันไดแบบนี้ไปอีกทีหนึ่งปึ๊บปึ๊บอ่านะประมาณสองบล็อกนั่นเอง หนึ่ง สองอ่านะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็ คงเดี๋ยวข้างหลังมีอีกไหมไม่มีแล้วแหละนะฮะก็ทำการเอาขนแกะนะครับสีเหลืองนะครับวางแบบนี้ไปนะครับอ่านะฮะ ก็ทำการวางข้างๆด้วยนะครับนี่นะฮะแล้วเราก็เอาอันนี้ออกมานะครับนี่นะครับแล้วเราก็วางตรงนี้ไปเลย ชึบอ่ะนะก็วางอีกข้างนึงด้วยนะครับ อ่านะครับแล้วก็ทุบออกเลยนะก็ดูเป็นท่อรถนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เก็บไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็ทำการเอาขนแกะนะครับ สีเทานะครับ วางแบบนี้ไปนะครับปึ๊บ หนึ่งสองอ่านะฮะแบบนี้นั่นเอง อ่ะนะฮะ ต่อมานะครับเราก็ทำการเดี๋ยวเราต้องวางอันนี้ก่อนนะฮะตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ทำการวางตรงนี้ไปนะครับปึ๊บ อ่านะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าอืมวางตรงนี้ไปด้วยนะครับ วางตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาบันไดนะครับ วางตรงนี้ไปนั่นเองนะครับ แล้วก็วางข้างหลังเลยนะครับ เป็นปีกสปอยเลอร์นั่นเองนะครับหนึ่ง สอง เอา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  สามอ่านะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาขนแกะนะครับ สีเหลืองนะครับ วางตรงนี้ไปนี่นะฮะ ต่อมานะครับ แล้วก็เอาขนแกะตรงนี้วางตรงนี้ไปด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ตามด้วยสีเทา อ่านะฮะแล้วก็เอากระจกสีดำออกมานะครับ นี่กระจกสีดำนะครับ แล้วก็ทำการวางไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่านะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับเราก็ทำการอ่าเอาขนแกะนะครับอ่าสีเหลืองกับสีเทานะครับ แผ่นบางๆนะครับ วางไปเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่านะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านะฮะวางให้มันเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็วางขนแกะสีเทานะครับไว้ข้างๆเลยสองข้างเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่านะฮะก็วางอีกข้างหนึ่งด้วยปึ๊บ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 อ่านะฮะก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนั่นเองนะครับผมอ่านะครับ ต่อมานะครับเราก็ทำการอ่าเดี๋ยวเอากระจกแผ่นบางก่อนอ่ากระจกแผ่นบางออกมานะครับ นี่นะฮะติดไปข้างๆเลยนะครับนี่นะครับ ก็เป็นกระจกมองข้างนั่นเองนะครับผมอ่านะฮะก็จะดูแบบมีมิติขึ้นนะครับ เออนะต้องบอกว่าเป็นมิอ่าดูดูการเป็นมิติขึ้นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเก็บไปก่อนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องเก็บดีกว่านะครับแล้วก็เอากรอบรูปนะครับกับอ่ากระจกสีดำนะครับ แบบเมื่อกี้เลยนะเอากรอบรูปนะฮะใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับปึ๊บอ่ะตรงนี้ด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าปึ๊บอ่าแล้วก็ข้างหน้าด้วยนะครับปึ๊บอ่านะหลังจากนั้นนะครับเราก็เก็บไปเลยนะฮะแล้วก็เอากระจกสีดำนะครับ ใส่เข้าไปในกรอบรูปเลยนะครับ นี่ อ่านะครับ ก็จะเป็นรถสปอร์ตนั่นเองนะครับแบบแต่งนั่นเองนะฮะหรือแบบรถแต่งอะไรก็ได้เนาะนะครับอ่านะแล้วก็เก็บไปเลยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับเราก็เอ้ยเดี๋ยวผมจะรีบเก็บไหนอ๋ออ๋อโอเคโอเคนะฮะแล้วก็เอาบล็อกที่ออกมาแล้วก็บล็อก redstone นะครับใส่อันนี้ใส่ไฟก่อนนะครับเป็นไฟหน้ารถนั่นเองนะครับอ่านะต่อมานะครับแล้วก็เอาบล็อก redstone นะครับไปใส่ข้างหลังเลยนะก็จะเป็นไฟท้ายรถนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับ โอเคนะฮะ ต่อมาเลยนะครับเราก็เอาป้ายนะครับป้ายนะฮะติดตรงนี้ไปนะฮะหรือใครจะติดป้ายทะเบียนรถก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ แต่ผมไม่ใส่แล้วกันนะครับ อ่านะฮะแล้วก็ติดข้างๆด้วยชึบ ชึบอ่านะครับ แล้วก็มาติดข้างๆอีกทีปึ๊บ ปึ๊บอ่านะครับ แล้วก็เก็บไปเลย อ่ะนะต่อมานะครับเราก็เอาสองอันนี้ออกมานะครับใยแมงมุมนะครับ N นั่นเองนะฮะแล้วก็วางไปนะครับนี่อย่างนี้นะครับนี่เลยนะฮะ แล้วก็อ่า วางแบบข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านะฮะนี่นะครับเราก็จะได้อ่าสปอยเลอร์หลังนะหรือปีกนั่นเองนะครับปีกหลังนะครับ โอเคนะครับข้างหน้าเราก็ทำการวางขนแกะสีเหลืองไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สามอ่านะครับผมแค่นี้ก็เอ้ยเดี๋ยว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 จะรีบไปไหน <laughs> นะครับเราก็อย่าลืมเอาเอาสวิตช์นะครับนี่นะฮะ หันออกไปข้างหลังนะครับนี่หันออกไปข้างหลังแบบนี้เลยนะฮะก็ไม่มีอะไรแหละเนาะนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรถแต่งนั่นเองนะฮะผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถแต่งนะฮะที่ผมสอนสร้างไปนั่นเองนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะก็ลืมกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจาก RapTum Gamer เช่นเคยโอ้เย่นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้านั่นเองนะจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูนั่นเองนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บ